สวัสดีครับ หลังจากห่างหายไปนานครับกับ FIFA Online ครับ ก็ได้เลิกกลับมาตีบวกครับ พอดี ID ไก่ครับ มันทะลึ่งเปิดได้ของดีครับ เป็นตัวนี้ครับ 14 ที toni kroos ครับ ไม่ใช่ตัวนี้ขอโทษครับ นี่ครับ บวก 5 มูลค่า 240 ล้านครับ แต่ว่ามันไม่สะใจครับ ถ้าขายก็ 240 ล้าน หักภาษีขี้เป็ดหน่อยก็ร้อยกว่า M แน่ๆครับ แต่ด้วยความซาดิสจะให้น้อยกว่าได้ยังไงครับ จัดครับ ตีบวก อ้าว บวก 5 หรือ จะเอาไว้ทำพระแสงของเงาอะไรครับ โอ้โห 240 ล้านครับ มา <laughs> ดูความหายนะของคนกันครับ ด้วยความคันครับ ไอดีไก่ด้วยครับ ไม่คิดอะไรอยู่แล้ว กดไปแล้วด้วยครับ <laughs> หัวเราะด้วยความสะใจครับ หัวเราะแบบโจ๊กเกอร์นะ อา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 ดูความหายนะของคนครับ แตกแน่ๆครับ <laughs> โอ้โอ้ยปิดตาแล้วครับ ไม่อยากดูครับ บึ้มบึ้มหมดเลยครับ 240 ล้าน หายไปกับตาครับ โอ้ยกูคืนบวกศูนย์โอ้พระเจ้าช่วยครับ สบายตัวครับหมดตูดครับ เป็นยังไงครับ ความหายนะของคนครับ ช่วยกันสมน้ำหน้าหน่อยครับ ถ้าชอบก็ไลค์แล้วก็แชร์เลยครับ สมน้ำหน้าในความโง่ของคนนะครับ <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ บอบอครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ